สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักวิธีการทำป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ แจ้งนักเรียนนะคะ หรือว่าผู้ปกครองนักเรียนนะคะ ทำโดยใช้ PowerPoint นะคะทำได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็มีแจกไฟล์ แก้ไขได้ฟรีนะคะ เป็นไฟล์ PowerPoint นะคะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์นะคะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดไปแก้ไขไฟล์ได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูวิธีการทำ ป้ายประชาสัมพันธ์นะคะหนิงขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องนะคะ ช่วยกดติดตามช่องให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะก่อนที่จะทำ ป้ายประชาสัมพันธ์นะคะเราแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการดาวน์โหลดรูปนะคะ เพื่อที่จะนำมาเก็บไว้ในการ ทำป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ ดาวน์โหลดรูปนะคะ เราก็จะต้องหาดาวน์โหลดรูปที่ เป็นรูปฟรีนะคะ เพื่อที่จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ดังนั้นนะคะหนิงก็รวบรวม เว็บไซต์ไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เป็นเว็บเกี่ยวกับดาวน์โหลดรูปฟรีนั่นเองนะคะ มีเกี่ยวกับเว็บไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ มาดูเว็บแรกเลยนะคะ ที่เราจะดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับ กระดานดำนะคะ ก็คือถ้าอันนี้หนิงจะทำเกี่ยวกับป้ายประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ก็อยากได้ background นะคะที่เป็น รูปกระดานดำนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบรูปกระดานดำเหมือนของหนิงนะคะ ก็สามารถ คลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ หนิงไปแปะไว้ให้แล้วนะคะ หนิงก็ไปดาวน์โหลดมาจากในเว็บนี้เลยนะคะ Pixabay นะคะ Pixabay เว็บไซต์นี้นะคะเป็นเว็บไซต์ ฟรีนะคะ ดาวน์โหลดรูปฟรีนะคะ ซึ่งพอเปิดเข้ามานะคะ ด้านบนนะคะก็จะ ตัวนี้นะคะ ด้านบนจะมีอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปคลิกเข้าไปนะคะ หรือจะคลิกเข้าไปดูก็ได้นะคะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายถ้าดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างแล้วกันนะคะ เป็นกระดานดำด้านล่างนะคะ มีรูปแบบที่สวยงามมากมายเลยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะก็จะใช้งานฟรีนะคะ ดาวน์โหลดได้ฟรีๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูได้ตามใจเลยค่ะ ค่ะต่อกันเลยนะคะ เว็บไซต์ต่อไปนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้สำหรับดาวน์โหลดนะคะรูปนักเรียนนะคะ รูปนักเรียนใส่แมสนะคะ หนิงก็ รวบรวมมาให้นะคะ จากเว็บเพจของครูเปรมนะคะ ก็ขอขอบคุณเพจของครูเปรมด้วยนะคะ ลิงก์หนิงก็แปะไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ เพจนี้นะคะ ก็จะมีรูปการ์ตูนให้นะคะ เป็นรูป การ์ตูนใส่แมส มีคุณครูด้วย มีนักเรียนด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะนำไปใช้ก็อาจจะเป็นไป ลบรูปพื้นหลังออกก็ได้นะคะหญิงก็มีวิธีการลบภาพพื้นหลังออกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะคะ ค่ะ นอกจากเว็บนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเว็บหนึ่งกันดีกว่านะคะ เป็นอันนี้ก็ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ก็คือ coolupdate.com นะคะ นี้ก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ coolupdate.com เหมือนกันนะคะ ที่มอบ นี่เลยนะคะ รูปภาพสวยๆให้เรานะคะ เป็นรูปเด็กๆใส่แมสเหมือนกันนะคะ ฟรีเหมือนกันนะคะ ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเพจห้องสื่ออนุบาลครูปูนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณเพจห้องสื่ออนุบาลครูปูด้วยนะคะ ที่มอบ การ์ตูนนะคะ ใส่แมสให้การ์ตูนนักเรียนใส่แมสให้นะคะ ตรงนี้นะคะ แจกฟรีนะคะของเพจนี้นะคะ ไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ นี่ก็จะไปดาวน์โหลดไว้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆใช้ดาวน์โหลดแล้วถ้าจะเอาไปตกแต่งก็เราก็จะไปลบภาพพื้นหลังออกนะคะ ให้มันเป็นโปร่งใสนะคะ ต่อไปนะคะ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เป็นเว็บเกี่ยวกับ รูปโรงเรียนนะคะ หรือว่ารูปรถโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอยากเข้าไปดูนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ไทย PNG นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ เป็น PNG ให้เราเรียบร้อยแล้วก็คือพื้นหลังโปร่งใสนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปลบพื้นหลังยากเลยนะคะ ตัวนี้ก็ฟรีเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆก็ไปเลือกได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์นี้นะคะ ไปดาวน์โหลดเก็บไว้เพื่อที่จะนำมาประกอบการทำป้ายประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไป หารูปอีกรูปหนึ่งเป็นลำโพงแล้วกันนะคะ ก็ search หามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในเว็บของ Pixabay นะคะ Pixabay เหมือนกันนะคะนี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนกันนะคะ เป็นลำโพงแบบ พื้นหลังโปร่งใสเหมือนกันนะคะ ดาวน์โหลดไปแล้วก็ไม่ต้องไปตัดพื้นหลังให้ยุ่งยากนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เลยค่ะ ก็ขอขอบคุณ เว็บไซต์ Pixabay นะคะ มีลิงก์แปะไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆคลิก ลิงก์ไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อเราได้รูปภาพนะคะที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกเลยเราก็เปิดที่ PowerPoint ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปที่งานนำเสนอเปล่าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเลือกที่ออกแบบนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ขนาดสไลด์ค่ะ แล้วก็ไปที่ขนาดสไลด์แบบกำหนดเองนะคะ เลือกขนาดสไลด์สำหรับเป็นกระดาษ A4 ค่ะ การวางแนวนะคะ เราก็เลือกเป็นแนวนอนทั้งสองนะคะ จากนั้นนะคะก็ปรับให้พอดีนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลบ text box นะคะ ทั้งสองนี้อันนี้ออกนะคะ แล้วก็คลิกตรง text box แล้วเราก็กดปุ่ม delete กดปุ่มคีย์บอร์ด delete ออกได้เลยทั้งสองนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา background มาใส่ด้านหลังนะคะ เราก็ไปที่แทรกนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพ background ที่เราทำการดาวน์โหลดมานะคะหนิงก็ดาวน์โหลดไว้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกระดานดำนะคะหนิงก็จะไปเลือกรูปกระดานดำมานะคะ พอเลือกได้แล้วเราก็กดที่คำว่าแทรกค่ะก็จะลงมาให้เรานะคะ ของหนิงที่เลือกมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะไม่พอดีมันจะเป็น2รูปนะคะ ดังนั้นหนิงก็จะครอบตัดมันนะคะหนิงก็จะไปที่เมนูรูปแบบนะคะ แล้วก็จะไปที่ครอบตัดนะคะ มันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ ขอบดำๆนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ใช้เมาส์นะคะ จิ้มตรงสีดำนะคะ แล้วมันก็จะเป็น เหมือน3แฉกนะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปนะคะ มันก็จะ เอาส่วนที่เพื่อนๆต้องการได้นะคะ ก็เหมือนกับดึงเข้าไปในส่วนที่เพื่อนๆต้องการนะคะ มันจะตัดให้เรานะคะ จากนั้นก็ไปที่ตรงคำว่าครอบตัดค่ะ มันก็จะครอบเอารูปที่ส่วนที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการขยายรูปนะคะ ให้เท่ากับสไลด์ค่ะ ค่ะ เมื่อได้รูปขยายรูปเท่ากับสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงจะนำข้อความมาใส่เลยแล้วกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ นำข้อความมาใส่นะคะ เพื่อนๆก็ สามารถ แทรกข้อความหรือนำข้อความนำโลโก้มาใส่ด้วยก็ได้นะคะ โลโก้นี้นะคะ เพื่อนๆจะใส่เป็นโลโก้ของสพฐ.หรือว่าโลโก้ของโรงเรียนด้วยก็ได้นะคะ เป็น2โลโก้เลยก็ได้ หรือจะใส่โลโก้เดียวก็ได้นะคะ ทีนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้หนิงก็จะมาใส่ เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นรูป เด็ก ใส่ผ้าปิดปากนะคะ เราก็จะไปที่แทรกนะคะ แล้วก็ไปที่ รูปภาพนะคะ เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ อันนี้ตอนโหลดมาเนี่ยจะเป็นพื้นหลังสีขาวนะคะ ทีนี้ถ้าอยากลบ background พื้นหลังให้โปร่งใสแบบในรูปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปที่ เว็บไซต์ ลบพื้นหลังนะคะ คือลบง่ายมากเลยนะคะหนิงก็มีคลิปวิดีโอสอนวิธีการลบพื้นหลังแบบง่ายๆนะคะ แค่คลิกอัปโหลดนะคะ ก็สามารถลบพื้นหลังได้แล้วนะคะหนิงจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ หรือว่าจะมีตัว i ขึ้นข้างบนเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ นี้ ก็จะแทรกอีกรูปนึงนะคะ เป็นรูปนักเรียนของเด็กผู้หญิงนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือไปที่แทรกนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เพื่อนๆต้องการ แล้วก็กดแทรก รูปก็จะลงมาให้นะคะ เมื่อได้รูปผู้หญิง รูปผู้ชาย เด็กผู้ชายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปรับแต่งตัวหนังสือ ปรับ อะไรตามเพื่อนๆต้องการเลยนะคะ หนิงจะเอาลำโพงมาใส่อีกนะคะ ก็จะไปที่เดิมนะคะ ก็คือแทรกรูปภาพนะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปลำโพงที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็กดแทรกลงมาเลยค่ะ นะ ค่ะ แล้วก็ปรับแต่งขนาดได้ตามต้องการเลยนะคะ ค่ะ เมื่อพอใจแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ไปเซฟรูปนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วเราก็ไปบันทึกเป็นนะคะ หรือว่าบันทึกเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วก็เราเลือก ชนิดของไฟล์นี้นะคะ เป็น.jpg นะคะ ก็คือให้เป็นรูปภาพนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่าบันทึกเฉพาะสไลด์นี้เท่านั้น หรือสไลด์นี้ทั้งหมดนะคะ ของหนิงก็จะเป็นสไลด์นี้ทั้งหมดนะคะหนิงก็กดที่สไลด์นี้ทั้งหมดค่ะ มันก็จะบันทึกให้เราเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารูปที่เราบันทึกแล้วนะคะ เป็นรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นรูปที่เราบันทึกเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไฟล์นี้นะคะ รูปภาพนี้นะคะ ไป แจ้งนักเรียนแจ้งผู้ปกครองใน Facebook LINE กลุ่มนะคะ หรือว่าใน ช่องทางอื่นๆตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ ลิงก์นะคะ ลิงก์ไฟล์แก้ไขได้นะคะ ก็แปะไว้ข้างล่างเพื่อนๆสามารถนำไปแก้ไขดาวน์โหลด ไปแก้ไขได้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะคะ ฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ